Rainbow Cute Channel โอ้ยข้อนี้ทำยังไงกันเนี่ย ยากชะมัดเลยอ่ะเน่ๆจัง เธอรู้ไหมว่าข้อนี้มันทำยังไงอ่ะ เธอก็ทำอย่างนี้สิ เอาตัวนู้นมาบวกตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ไปลบกับตัวนู้น เดี๋ยวก็ได้คำตอบแล้ว โอ้ยยิ่งทำให้ฉันงงเข้าไปใหญ่เลยเนี่ย ลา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  อุ๊ย ยายเกดดูคอลเลกชันเครื่องสำอางใหม่นี่สิ อุ๊ย ราคาแค่สองหมื่นห้าเองเหรอ ทำไมถูกจังเลยอ่ะ อ๋อ ช็อปนั้นน่ะเหรอฉันเคยดูอยู่ เครื่องสำอางเขาเนี่ยสวยมากเลยนะ แล้วราคาก็ยังดีอีกด้วยอ่ะเชอรี่
อ๋อเอาละเอาละนักเรียนทุกคนหยุดคุยกันได้แล้วนะ ตอนนี้เนี่ยก็หมดเวลาเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ สำหรับการมาเรียนตึกใหม่ในครั้งนี้นักเรียนทุกคนก็รีบกลับบ้านล่ะ อย่าอยู่โรงเรียนเกินหลังหกโมงเย็นละกันนะ
ฮะ ทำไมถึงต้องห้ามอยู่โรงเรียนหลังหกโมงเย็นด้วยอ่ะ นั่นนะสิมินนี่ ทำไมกันนะ ปกติเนี่ยก็เห็นอยู่หลังหกโมงเย็นได้ตลอดอ่ะ คุณครูคะว่าแต่ทำไมเราถึงต้องกลับก่อนหกโมงเย็นด้วยล่ะคะ แล้วก็ห้ามอยู่โรงเรียนหลังหกโมงเย็นด้วย ปกติเนี่ยพวกเราก็อยู่กันหลังหกโมงเย็นกันทั้งนั้นน่ะ
เออ เอาเอาเป็นว่าตึกใหม่เนี่ยเรียนเสร็จก็รีบกลับบ้านเลยแล้วกันนะรู้ไว้แค่นั้นแหละงั้นตอนนี้ครูขอกลับบ้านก่อนแล้วกันนะ
อะไรของเขาวะน่ะ อยู่ดีๆ ก็รีบกลับบ้านเฉยเลยอ่ะมินนี่ นั่นนะสิเชอรี่ ทำไมฉันรู้สึกว่ามันแปลกๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะตั้งแต่เรามาเรียนตึกใหม่ อ่า นี่ทุกคน ฉันน่ะ เหมือนจะได้ยินพวกรุ่นพี่เขาคุยกันนะว่าตึกใหม่ของเราเนี่ยบนห้องน้ำชั้นห้า หญิงสาวผูกคอตายในนั้นน่ะทุกคน อะไรนะ มีหญิงสาวผูกคอตายงั้นเหรอ ทำไมฉันถึงไม่เห็นรู้เรื่องมาก่อนเลยอะนั่นนะสิ ฉันก็ไม่เห็นจะรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย แล้วทำไมคุณครูถึงไม่บอกเราล่ะ
เออฉันว่าครูอาจจะไม่อยากทำให้เด็กๆกลัวก็ได้นะ
โอ้ยนี่ ยายมินนี่ ยายเนเน่จัง อย่าบอกนะว่าพวกเธอสองคนเนี่ยกลัวผี พวกฉันกลัวผีแล้วทำไมยะเชอรี่ เธอไม่กลัวหรือยังไง <laughs> ตลกชะมัดเลยอ่ะเชอรี่ เรื่องผีเนี่ยเป็นเรื่องหลอกเด็กทั้งนั้นแหละ ผีไม่มีอยู่จริงหรอก ใช่ยายเกดใครเชื่อเรื่องนี้ก็โง่แหละ เออ แต่ฉันรู้สึกว่าถึงเราจะไม่เชื่อเราก็ไม่ควรจะไปลบหลู่นะ โอ๊ย ฉันก็แค่อยากรู้เท่านั้นแหละว่าบนโลกเนี่ยมีผีอยู่จริงหรือเปล่า แต่ที่ฉันเห็นรุ่นพี่เขาพูดกันน่ะ เขาบอกว่าบนชั้นห้านะ เวลาเดินผ่านทีไรตอนประมาณหกโมงเนี่ย จะชอบได้ยินเสียงร้องโหยหวนออกมาจากห้องน้ำ และเคยมีคนไปล่าท้าผีนะ ก็เจอดีกันทุกคนเลยแหละ เออ คิดแล้วฉันก็กลัวจนตัวจะสั่นเลยแหละทุกคน เออแต่ เนเน่จัง วันนี้เนี่ยเราจะต้อง อยู่โรงเรียนถึงแบบมืดเลยนี่นา เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องเคลียร์เอกสารของชมรม แล้วก็ของประธานนักเรียนอีกเป็นปึกเลยอะจริงด้วยมินนี่ฉันลืมไปเลยอะแล้วเราจะทำยังไงกันดีอะส่วนตัวฉันคิดว่าถ้าเกิด พวกเธอจะอยู่โรงเรียนเกินหกโมงเย็นน่ะ พวกเธอก็อยู่ห่างๆจากชั้นห้าก็พอละมั้ง ถ้าไม่อยู่ใกล้ห้องน้ำชั้นห้าก็คงไม่เป็นอะไรหรอกฉันว่านะ เธอพูดก็มีเหตุผลเหมือนกันนะ งั้นวันนี้เราก็ต้องลองดูแล้วแหละมินนี่ โอ้ยน่าเบื่อพวกเธอสองคนชะมัดเลย จะไปกลัวอะไรกันนักกันหนา ไม่มีจริงหรอก มันก็เป็นแค่ข่าวลือในโรงเรียนเท่านั้นแหละที่อยากทำให้พวกเรากลัว ไปกันเถอะยายเกด โอ้ย เอกสารเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะเน่ๆจัง ฉันเนี่ยเห็นตัวหนังสือแล้วแทบจะอ้วกอูแหวะฉันก็ไม่ต่างกับเธอหรอกมินนี่ หัวจะปวดมากเลยอ่ะ คิดถูกคิดผิดเนี่ยที่มาเป็นประธานนักเรียน ตรงพื้นก็ยังมีเอกสารอีกเต็มไปหมด เออ ว่าแต่ เนเน่จังคิดว่าเรื่องผีในโรงเรียนของเราน่ะมีจริงหรือเปล่าวะอะไรของเธอเนี่ยมินนี่ อยู่ดีๆมาพูดเรื่องผีตอนนี้ทำไม ตอนนี้มืดแล้วนะ โอ้ก็ฉันอดคิดไม่ได้นี่นา ทั้งๆที่เป็นตึกใหม่เพิ่งจะสร้างได้ไม่กี่ปี ทำไม ถึงมีคนไปผูกคอตายล่ะ เรื่องนั้นฉันก็ไม่รู้หรอก ฉันก็ยังห้าสิบห้าสิบอยู่นะ ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริง หรือว่าเรื่องที่เขาแต่งขึ้นมากันเองอะ เอ๊ะ มินนี่ เธอได้ยินเสียงอะไรเหมือนที่ฉันได้ยินไหมอะ เสียงแบบตึก ตึก ตึกอะฉฉฉันก็ได้ยินเหมือนกันมินนี่ หรือว่าจะเป็นเป็น แฮ่ อ้า ผี
<laughs> ไม่ใช่ผีฉันเอง มินนี่เนเน่จัง
โอ้โห อเล็กโทนี่ มาแกล้งพวกฉันทำไมเนี่ย เกือบหัวใจวายแล้วไหมล่ะ เออ นั่นนะสิ ตกใจหมดเลย ฮือ
พอดีว่าฉันเห็นพวกเธอเนี่ยกำลังดูเครียดๆน่ะฉันก็เลยอยากแกล้งใช่ใช่ใช่ว่าแต่พวกเธอเนี่ยยังไม่กลับบ้านกันอีกเหรอตอนนี้ก็เย็นแล้วนะ
โอ้ย ฉันจะกลับได้ไงล่ะโทนี่ งานชมรมกับงานประธานนักเรียนก็ยังเคลียร์เอกสารไม่เสร็จเลย กลับบ้านไปมีหวังโดนคุณครูบ่นแน่ ใช่ใช่งานเอกสารเยอะมากเลยอ่ะ ฉันเนี่ยอยากกลับบ้านจะแย่แล้ว
โอ้แล้วว่าแต่พวกเธอกำลังคุยอะไรกันอยู่เหรอเห็นเมื่อกี้ดูเครียดๆกันนะ
ก็เมื่อกี้เนี่ยพวกฉันกำลังคุยถึงเรื่องผีสาวในห้องน้ำชั้นห้าโรงเรียนเราอยู่น่ะ ใช่แล้วแหละอเล็กกำลังคุยกันอยู่ว่าเรื่องนั้นน่ะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าหรือว่าแค่มีคนแต่งขึ้นมาให้เด็กนักเรียนกลัวน่ะระหว่างนี้เนี่ย ถ้าพวกนายสองคนว่างอ่ะก็มาช่วยพวกฉันทำเอกสารหน่อยสิใช่ใช่ว่างกันหรือเปล่าอ่ะมาช่วยทำหน่อยสิมันเยอะมากเลยอ่ะ
อ๋อพอดีว่าฉันต้องรีบกลับน่ะ เหมือนจะมีติดธุระ โทนี่ว่างเหมือนกันใช่ไหมเห็นนายบอกว่าว่างโอ้ฉันบอกเหรอว่าฉันว่าง ใช่ไหมโทนี่อ๋อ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 ว่างว่างงั้นเดี๋ยวพวกฉันสองคนช่วยทำแล้วกันพวกเธอเนี่ยจะได้รีบกลับบ้าน
เย่พวกนายสองคนเนี่ยน่ารักที่สุดเลย โอ้ยน่าเบื่อจังเลยยายเกดไม่เห็นจะมีอะไรน่าทำเลย นั่นนะสิเชอรี่ ฉันเนี่ยก็ไถ feed แล้วไถ feed อีกไถจนเบื่อหมดแล้วเนี่ย อุ๊ยยายเกดฉันมีความคิดที่ดีแหละ เออ ความคิดที่ดีอะไรของเธอเหรอเชอรี่ ก็จำตอนคลาสเรียนได้ไหมที่เขาบอกว่าโรงเรียนเราเนี่ยตึกใหม่มีคนผูกคอตายที่ห้องน้ำชั้นห้าจำได้สิทำไมอ่ะไหนๆเราไม่มีอะไรทำแล้วเราก็ลองไปพิสูจน์ผีที่ชั้นห้าดูไหมแต่ฉันว่าก็น่าสนุกดีนะงั้นไปสิ ลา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 ว่าแต่เธอถือกล่องอะไรน่ะเชอรี่ก็กล่องนี้เนี่ยฉันให้คนใช้ที่บ้านเตรียมมาให้มันเป็นอุปกรณ์ที่จะให้เราเห็นผีไงล่ะยายเกดฮะ มีวิธีแบบนี้ด้วยเหรอ ฉันเพิ่งจะเคยรู้นะเนี่ย ไม่รู้อ่ะ ฉันก็ search ในเน็ตดูอ่ะ ก็มาลองดูกันว่าจะเจอจริงหรือเปล่า อุ๊ย ฉันรู้สึกว่าข้างหน้าเนี่ยน่าจะเป็นห้องน้ำชั้นห้าที่เขาพูดถึงกันนะ ดูภายในห้องน้ำก็ยังดูใหม่อยู่เลยนี่ ไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหน นั่นนะสิ ฉันว่าเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า โอ้โห ฉันเพิ่งได้มาห้องน้ำชั้นห้าครั้งนี้ครั้งแรกเลยนะเนี่ย แต่จะว่าไปฉันคิดว่ามันมืดๆไปหน่อยนะ ฉันแทบจะมองทางไม่เห็นแล้วอะเชอรี่ ไม่ต้องห่วงจ้า ฉันเตรียมมาให้ละ นี่ เอาไปเลยคนละหนึ่งอัน ไฟฉายทรงพลังของฉัน โอ๊ย คอยเห็นขึ้นมาหน่อย ไหนดูซิ ห้องน้ำยังสะอาดอยู่เลยนี่นา ไม่เห็นจะมีอะไรผิดปกติเลย ก็ฉันบอกแล้วว่ามันไม่มีอะไรหรอก ตึกก็ยังใหม่ ใครเขาจะมาฆ่าตัวตายที่นี่กัน นั่นสิ ใครเชื่อเรื่องนี้ก็บ้าละ ฉันว่าไม่รอช้าดีกว่า เราเนี่ยมาเริ่มวิธีการเห็นผีดีกว่านะยายเกดซึ่งฉันเนี่ยได้ไปหาวิธีมาทั้งหมดสามวิธีด้วยแหละ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีแรกกันดีกว่า วิธีที่หนึ่งเขาบอกว่าให้เราเนี่ยเตรียมร่มสีขาวหรือสีดำมาหนึ่งอัน โอ้โห ร่มของเธอนี่ก็ติดแกมจังเลยนะเชอรี่ คนเก๋ๆอย่างฉันเนี่ยก็จะต้องมีร่มเวอร์ๆ แล้วในเน็ตเขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยหาสถานที่ในการกางร่มเป็นที่ที่มีประวัติเรื่องวิญญาณ และเข้าไปในเวลาโพเพ พอมาถึงให้กำหนดจิต นึกถึงสิ่งที่อยากเห็นแล้วกางร่ม หากคุณโชคดีคุณก็จะเจอวิญญาณที่อยู่ในสถานที่นั้น โห เรื่องงมงายชะมัด กางร่มเนี่ยนะ จะไปเจอผีนั่นนะสิ งั้นฉันลองกางเลยดีกว่า ถ้าในห้องน้ำนี้มีอยู่จริงเนี่ยช่วยออกมาให้พวกฉันสองคนเห็นหน่อยสิ ฉันเดินให้ด้วย ชืบชืบชืบ ไม่เห็นจะมีอะไรเลยอ่ะยายเกดสงสัยตำนานที่เขาบอกกันคงไม่เป็นจริงแล้วแหละมั้ง แค่ฉันเห็นหัวข้อนี้ฉันก็ไม่เชื่อแล้วแหละ งั้นข้อนี้เฟล ปัดตกไปซะ ข้อต่อไปเนี่ยคือการหวีผมหน้ากระจก และไปยืนที่หน้ากระจก จากนั้นก็หวีเรื่อยๆ ในขณะที่หวีอยู่ให้มองกระจกไปด้วย หากคุณโชคดี คุณก็จะเจอกับดวงวิญญาณสะท้อนออกมาจากกระจก หัวข้อนี้เนี่ย ฉันเคยได้ยินมาบ่อยมากเลยนะ แต่ไม่รู้มันจะเป็นจริงหรือเปล่าอ่ะ ก็ต้องลองจ้า ฉันเห็นกระจกตรงนู้นนะ ไปหวีตรงนู้นดีกว่า หวีเลย ผมฉันกำลังยุ่งอยู่พอดีเลยเนี่ย ชืบชืบชืบ นี่ยายเกเธอหวีด้วยสิ ชืบชืบชืบ โอ้ย เริ่มจะน่าเบื่อแล้วสิ ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลย ข้อที่สองก็เฟล เอาไปทิ้งซะ ข้อสุดท้ายเนี่ย ฉันว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะ ข้อสุดท้ายนั่นก็คือการขอเรียกผีกินข้าว ให้นำอาหารไปวางไว้ที่เราคิดว่ามีวิญญาณอยู่ณสถานที่นั้น เคาะหรือเรียกวิญญาณนั้นให้ออกมาทานเครื่องเซ่น ลองสังเกตจานดูดีๆ หากมีปริมาณน้อยลง หรืออาหารนั้นหายไป แสดงว่า ตรงนั้นมีดวงวิญญาณมากินอาหารของเรา ฉันว่าข้อนี้เนี่ยดูเป็นไปได้ขึ้นมาหน่อย งั้นฉันว่าฉันเอาไปวางในห้องน้ำเลยดีกว่า เผื่อผีสาวคนนั้นเนี่ยจะขี้อายน่ะ <laughs> ตลกชะมัดเลยอ่ะ ยังจะขี้อายอีกเหรอเนี่ย จุดธูปวางไว้บนนี้ละกัน เอาละจ้า ถ้าเกิดตำนานงั้นเป็นจริง ไหนลองออกมากินของที่ฉันเอามาให้หน่อยสิ ฉันเนี่ยอุตส่าห์หาอาหารดีๆมาให้เลยนะ ฉันหิว ฉันหิวจังเลย เอ๊ะ เชอรี่ เมื่อกี้เธอได้ยินเสียงอะไรไหมอะ อะไรยะยายเกต ฉันไม่เห็นจะได้ยินอะไรเลย ไม่ได้ยินจริงหรอ เมื่อกี้เนี่ยเหมือนฉันได้ยินเสียงคนร้องไห้อะ แล้วก็บอกว่าฉันหิว ฉันหิว โอ๊ย เธอเนี่ยเผลอเจอเข้าไปใหญ่แล้วนะ กลัวหรือยังไงจ๊ะ สมองก็เลยคิดไปเองเนี่ย ฉันไม่ได้คิดไปเองนะ แต่เมื่อกี้เนี่ยฉันได้ยินจริงๆ เผลอเจอน่ะยายเกต ฉันหิว ฉันหิว เอ้ย ฉันได้ยินอีกแล้วนะเชอรี่ รอบนี้เนี่ยเสียงดังกว่าเดิมอีก โอ้ย ฉันไม่เห็นจะได้ยินอะไรเลย ฉันว่าลองเปิดดูดีกว่าว่าเครื่องเส้นของเราเนี่ยยังอยู่ดีไหม อยากเห็นฉันนักไม่ใช่เหรอ ว่าแกสองคน ฉันเนี่ยออกมาให้เห็นแล้วนะ อ้า ยายเกด พะพะพะผี อ้า ฉันบอกแล้วว่าเมื่อกี้ฉันเนี่ยได้ยินจริงๆ อยากเห็นไม่ใช่เหรอฉันก็ออกมาให้เห็นแล้วแหละ ไหนบอกว่าไม่กลัวล่ะ หรือว่าฉันเนี่ยจะต้องพาพวกแกสองคนมาอยู่ที่นี่ด้วยกันดีไหม มาอยู่กับฉันดีกว่านะ อ้า ช่วยด้วย เอ๊ะ ทำไม เมื่อกี้ฉันรู้สึกว่าฉันได้ยินเสียงใครร้องอ่ะ แล้วก็ได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือทุกคน นั่นนะสิ ฉันก็ได้ยินเหมือนกันนะ เหมือนเสียงมาจากข้างบนน่ะ
อืม ฉันก็ได้ยินเหมือนกันน่ะ ได้ยินขอความช่วยเหลือ เออ หรือว่าเสียงมาจากชั้นห้าทุกคน
ฮะ อะไรนะ ชั้นห้างั้นเหรอ เฮ้ย ฉันไม่กล้าขึ้นไปหรอกนะ ฉันก็เหมือนกันน่ะ ฉันไม่กล้าขึ้นไปหรอก
เออ ฉันว่าเขาน่าจะขอความช่วยเหลือจริงๆนะ พวกเราเนี่ยไปด้วยกันทั้งสี่คนคงไม่เป็นอะไรหรอก
เอองั้น งั้นก็ได้ งั้นเราไปดูกันเถอะ โอ้ยรอพวกฉันด้วยรอพวกฉันด้วยโอ้ยโอ้ยเหนื่อยเป็นบ้าเลยอะถึงหรือยังอะ
ถึงแล้วอะข้างหน้าเนี้ย
เออเออช่วยช่วยด้วย ช่วยพวกฉันด้วย กลัวแล้วพวกฉันกลัวแล้ว เอ๊ะ นั่นมันยายเชอรี่กับยายเกดนี่นาอยู่ในห้องน้ำมาทุกคน เข้าไปดูกันเถอะ นี่พวกเธอสองคนเป็นอะไรเนี่ย ทำไม ดูเหมือนกลัวอะไรมาเลยอะเพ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 ผี ในในห้องน้ำผีงั้นเหรอ ไหนอะอ้า แน่แน่จัง พผีจริงด้วย หรือว่าที่เขา บอกกันมันจะเป็นเรื่องจริงอะอ้า เกิดมาฉันเพิ่งเคยเจอครั้งแรกเลยเนี่ย อีสองตัวนั้นมันลบหลู่ฉัน มันอยากเจอฉัน ฉันก็เลยออกมาให้มันเจอแล้วไงล่ะ มาอยู่กับฉันเถอะนะ เออฉันฉันว่า ค่อยค่อยค่อยคุยกันดีกว่านะ เออพวกพวกเขาสองคนคงไม่ได้ตั้งใจน่ะ
ฉันไม่สนพวกมันสองคนอยากลองดี ฉันเนี่ยจะให้พวกมันสองคนเป็นเหมือนที่ฉันเป็น
เอ้ยใจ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 เย็นๆเฮ้ยฉันฉันควรจะทำยังไงดีเนี่ย หรือว่าฉันควรจะสวดมนต์ นะโมตัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ฉันไม่กลัวหรอกนะ พวกนั้นน่ะฉันก็ท่องได้หมดนั่นแหละ
แล้วทำยังไงเธอถึงจะไปล่ะ ฉันเข้าใจนะ แล้วพวกฉันเนี่ยก็เป็นเด็กนักเรียนเหมือนเธออะอย่าทำกรรมเพิ่มอีกเลยนะ แค่นี้เนี่ย เธอก็ต้องทนทุกข์ทรมานไม่ได้ไปไหนอยู่แล้ว มีอะไรให้พวกฉันช่วยอะถ้าพวกฉันช่วยได้เดี๋ยวพวกฉันจะช่วย
ฉันรู้สึกฉันโดดเดี่ยว ก่อนหน้านี้ ฉันน่ะเป็นผู้หญิงธรรมดาที่ไม่ได้สวย หน้าตาก็ขี้เหร่แถมร่างกายของฉันก็ยังไม่สมประกอบอีก ฉันก็เลยจะโดนเพื่อนๆในห้องแกล้งอยู่เป็นประจำ อ้าวนี่ยายมะม่วงทำอะไรอยู่เหรอจ๊ะ
เฮ้อทำอะไรอยู่ไหนยายมะม่วงเน่า
กำลังจะกินอาหารอยู่เหรอยายมะม่วงเน่า มะม่วงเน่าหรือมอมแมมมะม่วงมอมแมม <laughs> ชื่อตลกชะมัดเลยอ่ะ <laughs> นี่ใช่ไหมอาหารกลางวันของเธอน่ะพวกฉันเนี่ยขอกินละกันนะ กำลังหิวอยู่พอดีเลย
เออฉันเนี่ยก็กำลังคอแห้งอยู่เหมือนกันเลยอะ
เอออันนั้นของฉันนะพวกเธอกินไปแล้วฉันจะกินอะไรล่ะตังค์ฉันก็ไม่มีจะไปซื้อหรอก
โอ้ยยายมะม่วงฉันเนี่ยแค่ขอกินน้ำนิดเดียวเองอย่าทำเป็นห่วงเลยนะอืมสดชื่นดีแฮะ
อันนี้มันสมุดการบ้านนี่นะไหนดูสิโหทำได้หลายข้อเลยนี่ อุ๊ยตกเดี๋ยวฉันเก็บให้เอ้าเก็บยังไงเนี่ยทำไมหยิบไม่ได้อ่ะทุกคน
เดี๋ยวฉันช่วยหยิบแล้วกันเอ้าหยิบไม่ได้อ่ะ
ไหนพวกเธอนี่นะอย่าไปแกล้งยายมะม่วงสิโอ้ยมันติดอะไรเนี่ยหยิบยังไงก็หยิบไม่ได้ นี่พวกเธออย่าทำสมุดการบ้านฉันนะฉันจะต้องส่งให้คุณครูวันนี้เดี๋ยวฉันอาจจะโดนทำโทษเอานะอุ๊ยสมุดขาดแล้วว่ะทุกคนเออไม่นะ สมุดของฉัน ฮือแล้วการบ้านตั้งเยอะฉันจะทำส่งทันได้ยังไงเนี่ยเออทุกคนฉันว่าเราไปตรงนู้นกันดีกว่านะฉันจะไปกินของหวานน่ะ
อืมไปกันเถอะ ฮ่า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 ทำไมฉันถึงต้องเกิดมาเป็นอย่างนี้ด้วยนะทำไมฉันต้องโดนทุกคนกลั่นแกล้ง <laughs> ตึกนี้ยังเป็นตึกใหม่สินะคงไม่มีใครมาหรอกถ้าฉันไม่อยู่ทุกคนคงจะสบายใจกว่านี้
เออเออเออ เออ เออ
ฉันก็เลยต้องมาวนเวียนอยู่ตรงนี้ ไม่ได้ไปไหนสักที
เออ งั้นเอาอย่างนี้ดีไหมเดี๋ยวพวกฉันเนี่ยจะคอยทำบุญคอยช่วยส่งให้วิญญาณของเธอเนี่ยไปสู่ภพภูมิที่ดีใช่ใช่เดี๋ยวพวกฉันเนี่ยจะคอยช่วยเองนะฉันเข้าใจหัวอกเธอเลยแหละเธอคงต้องทุกข์ทรมานแล้วก็โดดเดี่ยวอยู่คนเดียวสินะจะจะจะว่าไปฉันขอโทษแล้วกันฉันคิดแต่จะเอาสนุกโดยที่ไม่นึกถึงผลที่ตามมาน่ะฉันด้วยฉันด้วยฉันฉันขอโทษอย่าตามพวกฉันมาเลยนะ
เธอจะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีเดี๋ยวพวกฉันเนี่ยจะคอยทำบุญให้
ขอบคุณพวกเธอมากนะงั้นฉันไปก่อนล่ะเอ้ยอยู่ดีๆก็หายไปต่อหน้าต่อตาเกิดมาในชีวิตเพิ่งจะเคยเจออะไรแบบนี้จริงด้วยเน่ๆจังเฮ้ยฉันหัวใจจะวาย